สวัสดีครับ JNKPOWERTOOLS ONLINE ดอท คอม วันนี้ขอนำเสนอ ปั๊มลมโรตารี่ OilLess SWAN ความจุถัง สามสิบ ลิตร ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ รุ่น DR หนึ่งหนึ่งห้า สามสิบ แอล แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร และคลิปใหม่ๆของทางร้านเราด้วยนะครับ เราจะลอง test เครื่องจากไม่มีลมกันเลยนะครับ Pressure ในถังเป็นศูนย์แรงอัดในถังเป็นศูนย์นะครับ ตอนนี้ต่อไฟเข้าแล้วมอเตอร์เดินแล้วนะครับ เรามาดูที่ Pressure Gauge กัน Pressure Gauge จะเป็นศูนย์นะครับ ตัวนี้ถังค่อนข้างเล็กนะครับ ก็จะทำให้ตัวลมที่ขึ้นจะขึ้นได้ค่อนข้างไว เรามาดูชุดอุปกรณ์ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ชุดอุปกรณ์ด้านหน้าก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้จะเป็น Pressure Gauge แล้วก็กล่อง Pressure Switch จะมีบอลวาล์วขนาด สอง หุนเกลียวในมาให้ หนึ่ง ตัว และด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น Safety Valve เรามาดูที่เพจของตัวถังกันก่อนนะครับ ตัวเพจของตัวถังจะลงไว้ว่า Capacity จะอยู่ที่ สามสิบ ลิตร แล้วก็ตัว Max Working Pressure จะอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด บาร์ ตัวนี้จะ test ตัวถังเนี่ยด้วย Hydrostatic Test นะครับที่ สิบสี่จุดแปด บาร์ อันนี้จะเป็นเพจของถังนะครับ เรามาดูที่เพจของ ตัวปั๊มกันนะครับ ก็ตัวนี้จะลงไว้ว่าเป็นปั๊มของ Swan โมเดลจะเป็นโมเดลรุ่น DR หนึ่งหนึ่งห้า สามสิบ แอล ตัวนี้จะหนึ่งเป็น หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ รอบมอเตอร์จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบ แล้วก็ตัว แรงอัดจะได้อยู่ที่ เจ็ด บาร์ ตัวลมจะทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ลิตรต่อนาที ด้านล่างจะเป็นตัวถ่ายน้ำนะครับ ตัวเดนน้ำจะอยู่ด้านล่าง นี่ครับก็จะเป็น บอลวาล์วขนาด สอง หุน อยู่ด้านล่างนะครับ ก็เปิดปิด ถ่ายน้ำได้ง่าย ตัวนี้น้ำหนักไม่เยอะนะครับ แล้วก็เล็กกระทัดรัดค่อนข้างจะเคลื่อนย้ายง่าย แต่ด้วยความที่เป็นแนวตั้งเนี่ยอาจจะ ต้องยกสองคนนะครับ ด้านบนหัวปั๊มจะมีหม้อกรองมาให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ ด้านรูตรงนี้จะเป็นรูเอาไว้ release ตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อให้หัวเครื่องอ่ะไม่หนัก แล้วก็เครื่องจะได้เดินได้สบายๆ ตัวนี้จะเป็น overload ในกรณีที่มอเตอร์ ร้อนจัดๆตัวนี้จะเด้งออกมานะครับ แล้วก็ถ้าเย็นตัวลงก็จะ กดกลับไปใช้งานใหม่ได้ ตัวนี้จะเป็นตัว check valve กันกลับนะครับ แล้วก็จะพร้อมด้านบนนี้จะเป็นชุด solenoid ก็ลมที่วิ่งจากหัวปั๊มลงมาแล้วผ่าน check valve กันกลับแล้วจะย้อนขึ้นมาจากถังไม่ได้นะครับ ก็คือจะเป็นเหมือน ทางวิ่งของลมแบบ one way ตอนนี้ก็เครื่องตัดแล้วนะครับ เรามาดูที่ pressure gauge กัน ตั้งตัดอยู่ที่ เจ็ด บาร์ ก็ตามที่เพจลงเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะไวอยู่นะครับ ด้วยถังสเกลนี้ แล้วก็หัวปั๊มหนึ่งหัวนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ oilless นะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่อง ก็เหมาะกับพวกงานทันตกรรมหรือว่างานทั่วไป ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ถ้าสนใจสินค้าและบริการของทางร้านเนี่ย ท้ายคลิปจะมีรายละเอียดของทางร้านอยู่นะครับ ยังไงคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ